สวัสดีครับ วันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมอยากจะ feedback นะครับกับ การที่ผมใช้งานกระเป๋า ใบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกระเป๋า Prada นะครับ Prada นะต้องอ่านอ่านออกเสียงให้ถูก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Prada เลยนะครับ ใคร ใครรอบตัวผมหรือว่าคนที่รู้จักผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมอ่ะ เป็นเป็นสาวกของ Prada เลยทีเดียว ที่ผมเอา การ์ดต่างๆเนี่ยมาวางนะครับ ก็อยากจะบอกว่าอันอันนี้นี่มันเป็นของจริงนะครับผม แต่ว่าคือผมอ่ะใช้งานมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้ ผมใช้งานมาแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ยังเป็นอย่างเงี้ย คือแบบ อ่า จะบอกว่าเป็นยังไงดี มันจะดู มันจะดู เดี๋ยวสักครู่นะครับ เก็บการ์ดก่อน มันจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ เหมือนการ การที่ผลิตออกมาแล้วก็ ใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ระยะหนึ่งของผมเนี่ย คือไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ก็คือแค่เราใส่ของแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เนี่ย มันจะเป็น ผลิตออกมาแล้ว ผิวของมันนะครับ ผิวของมัน มันจะดูไม่เรียบอะครับ แล้วก็ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ยังไงดี แต่ว่าไอ้ตรงที่เป็น เหมือนกับสายให้เราสามารถคล้องก็ได้หรือว่า ถือก็ได้หรืออะไรเงี้ยครับ ก็ก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ ทำจากหนังนะครับผม แล้วก็ตัวซิปเองนะครับ ตัวซิปเองเนี่ย ก็ทำออกมาได้รูปแบบ perfect เลยทีเดียวนะครับ ก็คือเป็นเงินวาวนะครับ เป็น silver วาวแบบว่าดีดีเลยทีเดียวทีเดียวนะครับ ถ้าผมไม่ได้ถือกล้องเนี่ย ผมก็จะลองรูดให้ดูนะครับผม แต่ว่าบังเอิญขออนุญาตไม่รูดให้ละกัน ส่วนตัว โลโก้เนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ แต่ติอย่างเดียวนี่แหละ ไอตัว Re-Nylon ของเขาเนี่ยมันค่อนข้าง มันดูซอฟต์ไปอะครับ คือดูไม่เป็นทรงเท่านั้นเองอะครับ ขนาดไม่ได้ใช้งานมานาน ซึ่งผมซื้อมาในราคาเนี่ย สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สามหมื่น กว่าบาท สำหรับกระเป๋า เพาเนี่ยนะครับ สำหรับกระเป๋าเพา แล้วก็ อ่า จะพูดว่าไงดี คือก็ไม่ได้ไม่อยากว่า Prada เพราะตัวเองก็เป็นสาวกอยู่อะ แต่ว่ามัน มันเป็นจริงๆอะ อ่า มันเปื้อนง่ายอะครับ อันดับแรกมันเปื้อนง่าย แล้วก็วิธีการทำความสะอาดของ Prada เนี่ย ถ้า ถ้าจะให้ผมเนี่ย ไปส่งที่ อ่า ไปส่งที่ร้านสปาเนี่ย ก็ ก็กระไรอยู่นะ ผมก็ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ผ้า ผ้าถุงผ้านี่แหละครับ หรือ ถุงผ้าในการเก็บใช่ไหมครับ แล้วก็จะใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆนี่ครับ เช็ดมันก็ออกแล้วครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันเป็นคราบแป้งอย่างเงี้ยครับ คราบแป้งที่เราแบบ ใช้ทาหน้าเนอะผู้ชาย ใช้ทาหน้า แล้วเราก็ อาจจะติดมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ มัน มันก็เกิดรอย รอยด่าง รอย รอยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นได้ แต่ว่าก็ทำความสะอาดได้นะครับ ก็ ก็จะบอกว่าใครที่กำลังคิด จะซื้ออันนี้นะครับ ก็ ก็ลองคิดดีๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมคิดว่ามันก็มีรุ่นอื่นให้ซื้อเหมือนกัน ให้เลือกซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากระเป๋าเพา ของแบรนด์ต่างๆเนี่ย ก็ ก็มีอยู่หลากหลายนะครับ แต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกัน อ๋อ ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ ก็รุ่นนี้ชื่อว่า Re-Nylon Saffiano Leather Pouch นะครับ Re-Nylon นะครับ Re-Nylon ก็คือ มัน มันเลยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ารุ่นที่ รุ่นที่ อ่า แบบหรือว่าลักษณะเนี่ยคล้ายกันเลยเนี่ย เป็นแฝดกันเนี่ยก็คือ Saffiano Leather Pouch นะครับ ก็คือจะทำจากหนังทั้งหมดเนี่ย ทั้งสองรุ่นเนี่ยมีอยู่ในเว็บไซต์นะครับผม แต่ราคาของรุ่น Saffiano Leather Pouch เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่ของผมเนี่ย สามหมื่น สามหมื่น บวกกับน้ำ น้ำตานะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับการที่เราซื้อมาเลยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับซื้อมาแล้ว แต่ก็ ข้อดีของมันก็ ก็อย่างที่บอกครับ ข้อดีมันก็ยังมีเนาะ ใช้แล้วมันสีดำอะครับ ใช้แล้วมันก็ดูเรียบหรู แล้วก็ ไปกับ ไปกับผมที่ไหนก็ได้ ใส่กับชุดอะไรก็ได้ ก็ยังเป็นข้อดีของมันอยู่อะครับ ก็ข้อเสียอย่างเดียวก็คือนั่นแหละครับ อ่ นั่นแหละครับ มันดูบอบบางแล้วก็อย่างที่บอกไป นะ เดี๋ยวก่อนไปนะครับ ผมขอฝากช่องของผมนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ซึ่งก็ ถ้าเกิดใครที่เคยติดตามผมเนี่ย ก็ผมก็เคยมีช่องช่องนึง แล้วก็ตอนนี้มันก็หายไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้ก็มาเริ่มกันใหม่ละกันเนาะ อันช่องใหม่กับช่อง โฟร์ ไอ เอ็น ซี โฟร์ ที วี นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ กราบครับ สวัสดีครับ